สวัสดีครับ วันนี้มาพบลุงอ้วน 789 Channel นะครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูงานติดตั้ง TOYOTA REVO 4 ประตู ใส่ครบชุดเลยวันนี้ ทั้งจอ Android ทั้งลำโพงหน้าลำโพงหลังพร้อม sub box แล้วก็ Power Amp Android ด้วยวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดการติดตั้งวิทยุกันวิทยุตัวนี้เป็นวิทยุที่ติดมากับรถ เป็นจอขนาดใหญ่พอสมควร เป็นตัวท็อปเลย ตัวนี้ต้องใช้ชุดสายที่เป็น CAN bus ไม่งั้นไม่สามารถสั่งงาน กล้องหลังได้ เดี๋ยวมาดูแผงประตูเดิมๆกันว่ามันเป็นยังไง ส่วนตรงหูช้างเราจะมีหูช้างมาใส่วันนี้ นะ อันนี้เป็นลำโพงเดิมของรถ ส่วนนี้เป็นหน้ากากของ ที่จะใส่จอ Android จอ Android จะใส่ได้ขนาด 10 นิ้วนะสำหรับ TOYOTA REVO อันนี้เป็น sub box นะลำโพงแยกชิ้นหน้าหลังเลย แล้วก็จอ Android แล้วก็ Power Amp Android นะ <laughs> นี่เป็น Power Amp Android 4 Channel เดี๋ยวลุงอ้วนพามาดูวิธีการถอดกัน วิธีการถอดก็ดูตามลุงอ้วนเลยนะ ด้านบนนี่ก็เป็นกิ๊บพลาสติกนะเป็นเกลียว เหมือนเกลียวปล่อยแต่เป็นพลาสติก ถอด2ตัวนี้ออกก่อน ก็ขยับโยกนิดนึงตัวนี้ก็จะหลุดออกมาแล้ว ไม่ต้องยกออกก็ได้ ตัวนี้ ถอดคิ้วบน ระวังนิดนึง ยกเกะออก นะเกะบน เกะบนนี่ต้องออกก่อน ค่อยเอาเกะล่างออก ทีนี้ก็ช่องสวิตช์แอร์ ยกลงมาไว้ข้างๆตัวนี้ไม่ต้องถอดลงนะ ไม่ต้องถอดสายยกลงมาวางไว้เฉยๆเพื่อไขน็อตของวิทยุ4ตัวเป็น น็อตเบอร์10บน2ล่าง2สำหรับ TOYOTA REVO จากนั้นก็ดึงออกมาเลยนะจะมีกิ๊บ อยู่รอบๆตัวจอ มาดูปลั๊กวิทยุ นะถอดออกมา ปลั๊กตัวนี้จะไม่เหมือนรถทั่วไปนะจะเป็นปลั๊กพิเศษ นะจะเป็นปลั๊กขนาดใหญ่ เป็นพินพิเศษตัวนี้ จะใช้ชุดสายโตต้าทั่วไปไม่ได้นะเดี๋ยวช่างเสียบให้ดู เห็นไหมเขาจะเป็นปลั๊กขนาดใหญ่ ทรงแบน ชุดสายลำโพงเนี่ยจะแยกออกไปต่างหาก ชุดกล้องมองหลัง ชุดควบคุมพวงมาลัยนะเขาจะแยกอิสระเลย ปลั๊กก็จะมีตรงรุ่น ลุงอ้วนจะมีปลั๊กตรงรุ่นทุกจุดเลยที่นี่ เสียบเป็นตัวอย่างให้ดู หลังจากนั้นเราก็เดี๋ยวลุงอ้วนพามาดู วิธีการถอดแผงประตูเพื่อจะติดลำโพงนะ เริ่มจากลำโพงหน้ากันไปเลย แผงประตูหน้าวิธีการถอดก็ มีเทคนิคไม่เยอะ สำหรับคนที่เคยถอดก็คงไม่ยากเท่าไหร่ แต่ถ้าน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยถอดก็ดูตามลุงอ้วนเลย นี่น็อตเขาจะมี3ตัว4กับที่ ดึงที่เปิด แผงประตูก็จะเป็นกิฟต์ซะส่วนใหญ่ เรียบร้อย นี่เป็นลำโพง เดิมๆที่มากับรถ เขาเรียกลำโพง full range มาถอดแผงประตูด้านหลังกัน ตำแหน่งน็อต ก็เหมือนเดิม คล้ายๆที่ประตูหน้า ภาพลุงอ้วนอาจจะ speed นิดนึงเพื่อลดเวลานะ ถอดออกง่ายๆนะเรียบร้อย ส่วนลำโพงเนี่ยเขายิงด้วยรีเวทไว้นะก็ต้องใช้สว่านเนี่ยเป็นตัวคว้านออก ส่วนนี้เป็นลำโพงเดิมของรถเขาลุงอ้วนให้ดูชัดๆเลยเป็นลำโพง full range คือออกทุกเสียงอะเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมออกทุกตัวเลย เรามาดูลำโพงกัน นี่เป็นลำโพงอันตัวนี้เป็นกล่อง passive เขาเป็นตัวแยกเสียง เสียงทุ้มต้องไปออก6นิ้วนะเสียงแหลมต้องไปออก tweeter เดี๋ยวอ้วนแกะ จากถุงให้ดูว่าลำโพงที่ใส่ใหม่นี่เป็นลักษณะไหน เป็นโครงเหล็กหล่อ นะ ก็กล่อง passive แยกเสียง ส่วนเสียงแหลมก็ เสียงดีตัวนี้ก็เสียงดีอยู่นะ ส่วนตัวนี้เป็นหน้ากากที่จะใส่นะเป็นหน้ากากตรงรุ่น เดี๋ยวลุงอ้วนวางตำแหน่ง sub box ให้ดูวางใต้เบาะคนขับ ด้านคนขับนะใต้เบาะ นะเสียงดีตัวนี้ เดี๋ยวลุงอ้วนพามาดูวิธีการติดลำโพง นะการติดตั้งลำโพงเนี่ย จะมีหางปลา แล้วก็เชื่อมบัตรกรีให้อย่างดีเลยที่นี่มาตรฐานแน่นอน บัดกรี แน่นทุกจุด หางปลาตัวนี้เราจะไป เข้าที่กล่อง passive อีกทีหนึ่ง เพื่อให้มัน แน่นหนาแข็งแรง ไม่มีขยับ บัดกรี เดี๋ยวมาดูวิธีใส่ passive กัน ก็ Input ก็สัญญาณมาจาก Power Amp เขาเรียก Input บวกลบดูให้ดี แล้วก็ Buffer บวกลบ ใส่ให้ถูก นะ แล้วก็เสียงแหลม เสียงแหลมโดยลุงอ้วนเอาไว้ที่0 dB passive ตัวนี้มันจะมีพิเศษขึ้นมาคือ ถ้าเราไม่อยากได้แหลมมากเราก็ใส่ที่-3หรือ-6 dB นะเดี๋ยวลุงอ้วนให้ดูชัดๆนี่เลยนะเขาจะมี-3กับ-6 dB แต่ลุงอ้วนเอาไว้ที่0 dB เพื่อให้เสียงมันออก ครบ นะถ้าต้องการเสียงแหลมเบากว่านี้ก็ไปที่-3หรือ-6ก็ได้นะน้องๆคนไหนที่ไม่อยากได้แหลมเยอะก็ ใส่ ตามที่ชอบนะ ติดตั้งเสร็จก็เดี๋ยวลุงอ้วนพามาดู นะเรียบร้อยเหมือนเดิมประกอบเรียบร้อยตรงหูช้างเนี่ยใส่เสียงแหลม นะเขาเรียก tweeter ตำแหน่งเสียงก็ ชัดเจนดี ส่วนลำโพงหลังก็เรียบร้อยเรียบร้อยนะมี spacer กันน้ำเรียบร้อย ใส่กล่อง passive เหมือนกันกับข้างหน้า นี่ข้างหลังก็ เหมือนเดิมติดตั้งเข้าไปแล้ว ส่วนเสียงแหลมก็ใส่ tweeter ตรงหูช้างเขาจะมีหูช้างด้วยถ้าเป็น REVO 4ประตู สวยสวยสวยเสียงดีด้วย นะ ส่วน sub box ก็ต่อสายเข้าไปเรียบร้อยวางใต้เบาะคนขับ ตอนนี้ยังไม่ได้ขันเบาะเพราะต้องจูนเสียงก่อน นะ จูนปรับเสียงปรับแต่ง run-in สักแป๊บหนึ่งก่อนค่อยจูนเสียง ส่วนกล้องหลังเนี่ยลุงอ้วนใช้ตัวเดิม นะ เขามีฝังไว้ที่ตัวเปิดฝาท้ายเลย นะ เดี๋ยวลุงอ้วนพามาดูวิธีประกอบหน้าจอ นะ ว่า หลังจากติดตั้งเสร็จ น้องๆนี่สังเกตไหมตรงนี้เป็น power amp power amp นี้จะซ่อนไว้ ส่วนล่างของ จอ Android นะเป็น power amp Android ตัวไม่ใหญ่มาก เพิ่มกำลังวัตต์ให้จอ Android ทำหน้าที่เป็นตัวขยายนะเป็น power amp ขยายแทนจอ Android นะกำลังวัตต์ก็จะสูงขึ้น มี พลังขับมากยิ่งขึ้นนะ เสียงแรงขึ้น นะ เสียงออกครบชัดเจน ก็ จอขนาด10 นิ้ว ประกอบเข้าไปแล้วเรียบร้อย สวย ส่วนจอนี้สี หน้ากากเขาก็จะเป็น black piano สีเดิมของรถเลย สวย ประกอบเรียบร้อย นะ เรียบร้อยสวยงามลุงอ้วนถ่ายดูชัดๆจากนั้นก็มาลองกล้องมองหลัง นะ ชัดเจน นะสำหรับกล้องมองหลัง ตัวนี้ปรับสีปรับแสงได้ที่หน้าจอนะวิธีการปรับเนี่ยลุงอ้วนทำให้ดูหลายคลิปแล้วสามารถ ย้อนกลับไปดูได้ นะ สวยสวยสวย ระบบควบคุมพวงมาลัยก็สั่งงานได้ทุกจุด นะสำหรับโตโยต้าตัวนี้มีกล่อง CAN bus ถ้าไม่ใช้กล่อง CAN bus เนี่ย ไม่สามารถควบคุมระบบพวงมาลัยได้ ไม่สามารถเอากล้องหลังเนี่ยมาขึ้นจอได้นะ ปลั๊กเขาจะเป็นปลั๊กพิเศษไม่เหมือนกับโตโยต้าทั่วไปนะ <laughs> ตัวนี้ เรียบร้อยจูนเสียงอัปเกรดเครื่องอัปเดตเครื่องให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน นะ ลองเสียงจูนเสียงปรับลำโพงหน้าหลังซ้ายขวาออกครบไหม นะก่อนส่งงานลูกค้าก็ตรวจเช็ค ทุกอย่าง เรียบร้อย โอเค ใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วยนะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามโอเคขอบคุณมากครับ